สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ป้าย่า ตึกทำงานนะจ๊ะ วันนี้นัดหมอฟันไว้เนาะ ครั้งแรกเลยที่จะไปหาหมอฟัน ตื่นเต้นน่ะ เดี๋ยวจะให้ดูว่า นี่ตึกทำงานใช่ไหมคะ ข้ามฝั่งไปตรงนั้นน่ะน่ะ ตรงเอ่อหลังสีขาวอะนะจ๊ะเนี่ย หมอฟัน คลินิกหมอฟัน เดี๋ยวป้าย่าจะมาเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ไปครั้งแรกเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ โอเคค่ะ นัดหมอนัดบ่ายสองเอ้ยบ่ายเอ่อสิบนาทีนะคะ อีกสิบนาทีบ่ายสองบ่ายโมงห้าสิบหมอนัด อุ้ยหนาวจ้ะ ใส่ถุงมือก่อน Hello folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ค่อยดี อย่างที่คลิปที่แล้วนะคะป้าย่าเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทำไมป้าย่าถึงกลัวการไปหาหมอฟันที่นี่เนาะ วันนี้ก็ไปมาแล้วนะคะ แล้วก็มาอัปเดตให้ฟังว่าเป็นยังไงนะคะ น่ากลัวอย่างที่ป้าย่าคิดไว้เองไหมเนาะ ก็เมื่อวันศุกร์นะคะป้าย่าก็ได้นัดหมอฟันไว้นะคะ บ่ายสอง ก็ไปถึงก่อนสิบนาที เขาก็เรียกบ่ายสองเป๊ะนะคะ แล้วก็ หมอมีการบอกว่า อ้าว นั่ง อ้า แล้วก็จิ้ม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  <laughs> นี่พูดเล่นๆขำๆนะคะ แต่ทีเนี้ย ผลของการไปนะคะ ของเมื่อวันศุกร์นะ ผลของการไปหาหมอฟันครั้งแรกที่นอร์เวย์นะ ก็ป้ายักษ์ก็รอหมอตามคิวนะคะ ถุงเขาเขาจะ safety มากเลยนะคะ เขาจะให้ใส่ถุงเท้าคลุมรองเท้าตัวเองนะคะ เขาจะให้ใส่ถุงเท้าคลุมรองเท้าตัวเอง แล้วก็นั่งรอนะคะ มี antibac อะไรให้เรียบร้อยนะ ก็เข้าไปก็เขาก็บอกว่าเออเขียนชื่อที่อยู่ให้ใหม่หน่อย พอดีเขาเขาคิดว่ามือถือป้าย่าน่ะผิดนะคะ เบอร์มือถือผิด ป้าย่าก็ขอเขาก็ขอข้อมูลใหม่ทั้งหมด ป้าย่าก็กรอกให้เขาไป ทีเนี้ยก็ ตรวจนะคะ ป้าย่าแค่ไปตรวจนะคะ ไปตรวจก็ไปถ่ายรูปนะคะ เพราะว่าไม่เคยมีประวัติกับเขานะคะ เขาก็ถามป้าย่าว่าหมอประจำตัวคือใครนะคะ ทีเนี้ยหมอประจำตัวป้าย่าเป็นคนเดนมาร์กนะคะ แล้วแกก็ย้ายกลับไปเดนมาร์กแล้ว คือไปใช้บริการแกไม่กี่ครั้งนะ <laughs> ก็เลยยังไม่ได้เสิร์ช เอ่อ ยังไม่ได้ขอใบ เอ่อ หมอประจำตัวคนใหม่นะคะ ก็เลยบอกว่าฉันยังไม่มีนะตอนนี้ เขาก็เออบอกไม่เป็นไร ก็ถ่าย ถ่ายรูปฟันทั้งหมดนะคะ เขาไม่ถามอะไรเลยพี่น้องเอ้ย เขาไม่ถามประวัตินู่นนี่นั่นอะไรเลย เขาไม่ถามว่าเป็นอะไร แกทำเวลามากนะคะ มันมันเสียเวลานะคะ เพราะว่าที่นอร์เวย์เขาคิดเป็นชั่วโมงนะ ค่าอาชีพต่างๆของเขาอะโอเคละหมอไม่ถึงชั่วโมงเขาคิดเท่าไหร่อะไรเงี้ย ครั้งหนึ่งครั้งละเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะ อาจจะไม่เป็นชั่วโมงนะหมอนะ แต่ถ้าเป็นชั่วโมงก็แพงอะไรเงี้ยเนาะ แล้วทีเนี้ยเขาก็ไม่ได้ถามอะไรเลยจนเขาก็บอกให้ป้าย่านอน แล้วก็อ้าปากเขาก็ตรวจ แล้วก็เอากล้องมาส่องทั้งสองข้างก็ถ่ายรูปทั้งสองข้างนะคะป้าย่าก็แอบดูเขาหน้าจอเนาะ แล้วเขาก็ถามว่าปกติเนี่ยไปหาหมอฟันปีละกี่ครั้งนะป้าย่าก็บอกความจริงเขานั่นแหละว่าปีละครั้งที่เมืองไทย เพราะว่าฉันกลัวเรื่องการสื่อสาร ฉันกลัวหมอจะไม่เข้าใจฉันอะไรเงี้ยเขาก็บอกโอเคเขาเข้าใจเขาเข้าใจเขาเอ่อก็ทำแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าแนะนำว่าให้ทำปีละครั้งนะอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้อยเขาว่าอย่างนี้เนาะป้าย่าก็เลยบอกเออก็จริงๆก็จะไปแหละแต่ทีเนี้ยปีเนี้ยมันไม่ได้ไปไงโควิดตอนที่ไปใหม่ๆแกก็ถามป้าย่าด้วยนะแก้ให้เราไม่ไม่อ่าคริเออไม่อะไรนะไม่ประประมาทเนาะไม่อันนี้ไม่กลัวอะไรเงี้ยเขาก็ถามว่าเออคนไทยนะคิดยังไงกับคนจีนหมอถามป้าย่าก็เลยบอกว่าก็เราคนเอเชียด้วยกันเราก็ respect นะเราก็ยอมรับนะคนคนจีนอ้าวหมอบอกว่าเพื่อนฉันมาจากเวียดนามคนเวียดนามมันไม่ชอบคนจีนหรอกเขาชอบคนญี่ปุ่นมันก็ไม่เหมือนกันนะเนาะตอบนางเอกมากเลย <laughs> ปะยามันก็มีคนคนดีคนไม่ดีอ่ะเราจะไปเหมารวมหมดไม่ได้หรอกพูดนะว่ากับหมอว่าเพราะว่าบางคนเขาก็ดีบางคนเขาก็ไม่ดีนะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เจอนักท่องเที่ยวจีนที่ไปไทยก็อย่างที่หมอรู้ได้ยินมานั่นแหละก็เลยบอกงี้แต่เราก็เออเป็นคนๆไปเราไม่ได้ตัดสินทั้งหมดปะยาพูดอย่างนี้นะโอ้โห <laughs> นางเอก <laughs> นั่นแหละ คือแล้วสักพักเขาก็บอกอ่ะนอนอ่ะนอนต่อนอนลงตอนแรกเขาเขาก็ตรวจหมดเลยแล้วเขาก็บอกว่าเอออ่าให้ทำให้ไปหาให้ตรวจเช็คสภาพฟันเนี่ยปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยพอนี่เขาก็บอกเสร็จแล้วหมอขูดหินปูนให้ป้าย่านะขูดเช็คทุกอย่างทุกเล่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกเสร็จแล้วป้าย่าโอ้ยยังไม่ได้ถามอะไรเลยเพราะว่าฉันปวดกรามก็เลยบอกเออฉันปวดกรามเนี่ยค่ะหมอฉันปวดกรามสองข้างแล้วมันก็ขึ้นมาบนหัวเขาก็เลยบอกไม่เป็นไรกลางคืนน่ะเธอนอนกัดฟันเขาว่าเงี้ยเงี้ยเธอทำเงี้ยอ้าวฉันไม่รู้สึกตัวเลยว่าฉันกัดฟันเขาบอกงวดหน้าน่ะมีงวดหน้านะคะงวดหน้าน่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเรื่องอ่าตัวให้เธอครอบฟันตอนตอนนอนน่ะมันจะช่วยเธอได้ก็เลยบอกว่าของวดหน้าเร็วๆหน่อยได้ไหมวันที่สิบสองได้ไหมสิบสองกุมภาค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นเดือนเขาบอกว่าวันที่สิบสองแล้วก็ไอ้ที่ป้าย่าอุดไว้นะมันหลุดไปแกว่านะเดี๋ยวก็จะอุดฟันด้วยนั่นแหละเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะ เก้าร้อยเก้าสิบโครนก็ หนึ่งพัน โครนอะแค่ถ่ายถ่ายถ่ายรูปฟันใช่ไหมคะเก็บประวัติแล้วก็เช็คสภาพฟันแล้วก็ขูดหินปูนนิดหน่อย ทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จยี่สิบนาทีตั้งแต่ป้าย่าเข้าไปแล้วก็ป้าย่าออกนะเพราะว่าป้าย่าเข้าไปบ่ายสองบ่ายสองยี่สิบมาพี่น้องอ่ะยี่สิบห้าแล้วกันไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยอ่ะพันหนึ่งพันโครนนะคะแล้วเขาก็ให้ใบนัด ล่วงหน้าของเดือนหน้ามาจริงๆก็ไม่ต้องได้ใบนัดอย่างนี้ก็ได้คือเขาจะส่งเข้ามือถือเราพอใกล้ๆถึงวันมือถือเราก็เตือนนะคะว่าเราต้องมีนัดกับกับหมอฟันนั่นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยอ่ะป้าย่ากลัวไปเองแล้วทีเนี้ยเมื่อเมื่อวานเนาะที่หมอทำมาโอ้ก็ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่เพราะว่าเราอ้าปากแต่วันนี้ป้าย่าปวดมากนะคะ คางบวมปากบวมอ้าปากก็ไม่ขึ้นดูดูหน้าก่อน คือปวดเนี่ยที่มาเล่าให้ฟังอยู่เนี่ยก็ยังปวดอยู่นะคะแต่อยากเล่าไง <laughs> ลุงบอกว่า พักเธออย่าทำเลยพักพักตัวเองก่อนอยากเล่าอยากเล่าอยากให้เห็นสภาพแบบนี้เลยว่าเออมันมันปวดจริงๆนะหมออย่างเงี้ยสุดๆเลยอ่ะปวดไปหมดระบม ตอนนี้มันก็ระบมนะคะแล้วก็เรื่องปวดเนี่ยก็ทนปวดต่อไปอีกประมาณเกือบเดือนนะวันที่สิบสอง หมอถึงจะให้เอ่อตัวครอบฟันน่ะนั่นแหละ โอ้แกบอกว่าพันสามโครนนะคะก็ประมาณสามสามพันหนึ่ง สี่พัน สี่พันนี่ยังไม่รวมค่าหมอด้วยงวดหน้าป้าย่าคงตีไปเป็นหมื่นแหละ หมื่นบาทไทยนะอืมก็ไม่เป็นไรรักษาไปนะคะเพราะว่าฟันสำคัญที่สุดเนาะ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆฉะนั้นใครนะคะที่อยู่นอร์เวย์นะหรือว่าเพื่อนๆนะคะที่คิดกลัวเหมือนป้าย่านะไม่กล้าไปหาหมอฟันที่นอร์เวย์นะคะก็ลองไปดูนะคะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะแต่ปวดเหลือเกินนะเขาแงะเยอะไปนะคะเขาทำแรงมั้งเงื้อง่าเงื้อง่านั่นแหละป้าย่าปวดอยู่นะไม่ต้องกลัวนะคะหมอเข้าใจแต่ถ้าเราพูดน็อตไม่เก่งเนี่ยก็ภาษาใบ้ได้นะคะหมอน่ารักป้าย่าคิดว่านะหมอน่ารักทุกคน คนนี้ก็น่ารักค่ะแกพูดดีนะอ๋ออีกคนอีกอย่างหนึ่งเขาไม่ใช่คนนอร์เวย์นะคะเป็นคนอินเดียมั้งคิดว่าถ้าไม่อินเดียก็ปากีสถานเนี่ยสองประเทศเนี้ยหมอเยอะนะคะในนอร์เวย์นะโอเคค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะให้กับเพื่อนๆนะคะช่วยตัดสินใจนะว่าไปไม่ไปดีไปค่ะไปเพื่อสุขภาพของเราเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะป้าย่าไปแล้วสวัสดีค่ะ Ha det bra alle sammen ก็เลยต้องใช้ไมค์เนี่ยเห็นไหมเพราะว่า <laughs> พูดพูดแรงไม่พูดพูดพูดดังพูดมากพูดดังไม่ได้พูดกว้างไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้ยินเนาะก็เลยต้องใช้ไมค์ ปวดค่ะปวด <laughs> บอกว่า ทั้งคลินิกมีหมอคนเดียวนะคะ ไม่มีผู้ช่วยนะคะ ที่จะมาดูด เลือดดูดน้ำทำความสะอาดปากให้คุณน่ะ มีแต่หมอทำคนเดียวค่ะป้าย่าทึ่งมากป้าย่านั่นแหละป้าย่าไม่เคยไปแล้วป้าย่าไม่รู้เนาะคือ หมอทั้งขูดทั้งแงะ แล้วก็จูดจูดจูดล้างดูดน้ำทำความสะอาดคนเดียวอ่ะ เออเนาะป้าย่าไม่เคยไปแล้วป้าย่าก็เพิ่งรู้นี่แหละว่าหมอทำเอง ทั้งแงะทั้งแซะนะคะ แล้วก็ทั้งดูดทั้ง <laughs> ดูดน้ำดูดเลือดดูดทำความสะอาดอะไรอย่างเงี้ย ทั้งหมดเลยอ่ะหมอทำคนเดียวนะคะ ฉะนั้นเขาก็เลยเออหนึ่งเขาประหยัดแรงงานมากเลยนะ สองแรงงานแพง <laughs> เขาเลยทำคนเดียวก็เก่งเนาะป้าย่าก็ไม่เคยสักทีนะ เห็นหมอทำอยู่คนเดียวเนี่ย เคยไปทำเมืองไทยทีไรก็มีผู้ช่วยตลอดใช่ไหมคะนั่น เสร็จแล้ว อยู่ชั้นสอง อ่ะ ลงบันไดค่ะ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนะคะ จะถึงบ้านแล้ว อีกหน่อยนึง โอ้ย เขาถึงบอกว่าดูคนให้ดูหน้าหนาวนะ <laughs> คนสวยๆอ่ะ ต้องมาอยู่แบบเนี้ย จะได้รู้ว่าสวยจริงไหมเนาะ <laughs> ไป หนาวมากเลยจ้ะ มีแดดนะ เห็นเหลืองๆนั่นไหม คือปลาย ปลายแดดอยู่บนเขาอะจ้ะ นั่นแหละแดด ถ้ามีแดดก็คือหนาวนะจ๊ะ โอ้ย ดูบ้านป้าย่าลุง ควันขึ้นบ้าน คือลุงอยู่บ้านนะจ๊ะ ลุงทำงานอยู่ที่บ้าน ลุง จุดไฟละ อือ